เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านขู่ว่าถ้าไม่ได้ดั่งใจท่านในเรื่องเขากระโดงเนี่ยแล้วท่านจะย้ายเนี่ยระวังนะครับว่าการย้ายบางอย่างเนี่ย มันไม่ใช่อำนาจของท่าน ท่านมีอำนาจย้ายเฉพาะปลัดกระทรวงและท่านไปสั่งให้ปลัดกระทรวงย้ายอธิบดีกรมที่ดินอีกเนี่ยท่านก็มีสิทธิ์ที่จะถูกฟ้องถูกดำเนินคดีในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ระบบราชการเสียหายเป็นการข่มขู่ข้าราชการให้เกรงกลัววันก่อนมีข่าวบอกว่าท่านจะจัดประชุมผู้ว่าราชการจังหวัด ทั่วประเทศใครไม่มาก็จะย้ายอีกแล้วท่านรู้ไหมครับว่า หน้าที่ในการย้ายทั่วๆไปในกรมการปกครองคือย้ายทะเบียนบ้านกันเท่านั้นเองเป็นตำแหน่งข้าราชการธรรมดาระดับ C3 ที่เขาทำหน้าที่เรื่องย้าย วันนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยทำตัวเหมือนเจ้าหน้าที่ปกครองในการที่จะย้ายคนจากย้ายบ้านนี้ไปบ้านโน้นจากกรมโน้นไปกรมนี้เข้ากรุอะไรเนี่ยท่านกำลังทำผิดกฎหมายนะครับขอเตือนด้วยความระมัดระวังว่าถ้าในที่สุดข้าราชการมันลุกฮือจากการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมของท่านเนี่ยมันจะได้รับความเสียหายกับตัวท่านเองและกับพรรคท่านเองผมไม่รู้ทำไมท่านรีบอะไรนักหนาหรือท่านกลัวว่าวันนี้รัฐบาลท่านจะอยู่ได้ไม่นานอำนาจมีแนวโน้มที่จะทำให้ช่อฉนอำนาจเบ็ดเสร็จก็ช่อฉนเบ็ดเสร็จคนใหญ่คนโตเกือบหมดมักเป็นคนเลวแม้แต่ตอนที่ใช้บารมี ไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎก็ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านจะใช้ absolute power ของท่านเนี่ย มันแปลว่าท่านกำลังช่อฉนนะครับ